สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุรีพร อุนาสิงห์ รหัส 238 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยมนุษย์นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมแล้ว การกระทำของมนุษย์ยังมีผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม ในทำนองเดียวกันกับสิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ก็จะมีผลโดยตรงต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ หรือความเป็นอยู่ของมนุษย์ กล่าวได้ว่ามนุษย์และสิ่งแวดล้อมมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด เมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนแปลง ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งนั้น ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมค่ะ วันนี้เราจะมาพูด 2 หัวข้อหลักๆนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่ 1 อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีต่อมนุษย์ หัวข้อที่ 2 อิทธิพลของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยหัวข้อที่ 1 อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่มีต่อมนุษย์นะคะ สิ่งแวดล้อมล้วนมีอิทธิพลต่อมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ หรือที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ซึ่งสามารถอธิบายให้เห็นได้ชัดเจนดังนี้ 1.1 ลักษณะการตั้งถิ่นฐาน มนุษย์มักอยู่รวมกันบริเวณที่มีสภาพธรรมชาติ และเหมาะกับการดำรงชีวิต และเลือกบริเวณที่ราบมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์ อากาศหรืออากาศไม่รุนแรง อุณหภูมิปานกลาง มีปริมาณฝนพอเหมาะ จะพบว่ามีผู้คนมักอยู่อาศัยในบริเวณนี้มาก และในทางกลับกัน จะพบว่าผู้คนมักอยู่อาศัยในบริเวณทะเลทรายน้อย เพราะว่ามันแห้งแล้ง หัวข้อที่ 1.2 ลักษณะที่อยู่อาศัย ซึ่งลักษณะการตั้งถิ่นฐานหรือที่อยู่อาศัยนะคะ จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ภูมิประเทศของแต่ละภาคของแต่ละจังหวัด ต่อไป 1.3 ลักษณะการบริโภค ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะพบว่าจะบริโภคข้าวเจ้าเป็นหลัก เพราะว่ามีอากาศเหมาะสมกับการปลูกข้าวเจ้า ทำให้ผู้คนนะคะในแถบนี้บริโภคข้าวเจ้าเป็นหลัก แล้วก็ส่วนทวีปยุโรปและอเมริกาเหนือจะบริโภคข้าวสาลีเป็นหลัก เพราะว่าเหมาะสมในการปลูก เพราะว่าอาศัยในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูกข้าวสาลีเป็นหลักค่ะ ต่อไป 1.4 ลักษณะสุขอนามัยนะคะ ซึ่ง ซึ่งถ้าสุขภาพทางกายและใจของมนุษย์เป็นผลมาจากสิ่งแวดล้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมดี ย่อมทำให้มนุษย์มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ และทางกลับกันค่ะ ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีก็ทำให้มีผลต่อสุขภาพทั้งกายและใจของมนุษย์ หัวข้อที่ 2 ค่ะ คือ อิทธิพลของมนุษย์ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม มนุษย์จะเป็นตัวกระทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม เช่น การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ให้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเดิมให้เป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ค่ะ นอกจากนี้มนุษย์ยังได้เปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้ ทุ่งหญ้าเป็นที่อยู่อาศัย พื้นที่เกษตรเป็นอุตสาหกรรม เปลี่ยนแปลงชุมชนชนบทเป็นชุมชนเมือง หรือเปลี่ยนแปลงจาก เมืองเล็กเป็นเมืองใหญ่เป็นต้น กล่าวโดยสรุป ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อม จะเห็นได้ว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม และมนุษย์ไม่สามารถแยกตัวเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ในเมื่อมนุษย์นะคะผูกพันกับสิ่งแวดล้อมเช่นนี้ มนุษย์จึงไม่สามารถปฏิเสธภาระความรับผิดชอบ ต่อการพิทักษ์รักษาสภาพแวดล้อมที่ดีให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อความอยู่รอดของตัวมนุษย์เอง ขอบคุณค่ะ